พี่ร้องน้องถ่าย น่ารักมากๆเลยนะคะ 9 ธันวาคม 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็เอาความน่ารักของลูกชายแห่งชาติทั้งสองคนมาฝากนะคะ น้องไรอัลกาจบัณฑิต น้องลีโออธิปค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะคะ ก่อนเข้ารายการไมค์หมดหนี้ค่ะ ขณะที่พี่ไรอันนะคะกำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ น้องลีโอของเราก็ไม่รอช้านะคะ รีบไปเป็นตากล้องอย่างดีเลยค่ะ ก็น้องก็ถ่ายนะคะ พี่ก็ร้องไป น้องก็เป็นตากล้องนะคะ พี่ร้องน้องถ่ายค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ชมไปก็ยิ้มไปนะคะสำหรับน้องลีโอก็ดูดูแล้วนะคะ ก็อยากจะเป็นเบื้องหลังไปด้วยนะเนี่ย อยากจะทำหลายอาชีพเลยนะคะ น้องลีโอ ก็การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะคะ อย่างแม่เพนโพสต์ไว้นะคะ ก็คือ เรียนรู้ไปทุกอย่างนะคะ เราทำอยู่วงการนี้เราก็รู้ไว้บ้าง รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามใช่ไหมคะ ส่วนพี่ไรอันก็ซ้อมร้องเพลงนะคะ โดยมีพี่ลิงนะคะ เป็นลูกคู่ลูกคออยู่นะคะ ก็น่ารักมากๆนะคะ ก็ชมไปก็ยิ้มไปนะคะ แล้วก็ภาพเซตนี้นะคะ สวยๆมากๆนะคะ น่ารักเป็นภาพที่หาดูยากมากๆเลยนะคะ เราเป็น FC นะคะ เห็นแล้วก็ยิ้มตามไปด้วยนะคะ ก็เห็นคนที่เรารักเราติดตามนะคะ มีรอยยิ้มที่มีความสุขขนาดนี้เราก็มีความสุขไปด้วยใช่ไหมคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook แม่เพนแม่น้องลีโอ และขอขอบคุณภาพสวยๆจาก Facebook แม่ตั๊กนะคะศิริพรค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ